โอ้ไก่หลายแท้นี่ นะ เขามาทางหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเนาะ มาสีพองกำลังสีสัมภาษณ์ สาวแม่ หมายไง นะไปเบิ่งนำกันเนาะ ขามาลิ้นหมู่บ้านนี่ กราบสบายดีพี่น้อง FC ของลุงใหญ่เนาะมาพบมาพอกขอทักทายสบายดีและสวัสดีนะ มาพบมาพอกลุงใหญ่ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณ ขอบมกขอบใจคือเก่าพี่น้องเนาะที่ให้เกียรติติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงใหญ่อยู่เนาะตั้งแต่ ต้นตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังให้กำลังใจลุงใหญ่อยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะขอขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆ วันนี้ทางลุงใหญ่เข้ามากับบ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยหาแต่เรื่อง ดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันเนาะก็มี สาระแน่หรือว่าบ่มีสาระแน่ทางเฮาก็ขอประทานโทษหรือว่าขออภัยนำพ่อแม่ FC หลายๆเนาะพี่น้องเนาะถือใจแน่บ่ถือใจแน่ก็ขอโทษหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ลุงใหญ่ก็เข้ามาทาง บ้านของแม่หมายใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิได้สัมภาษณ์เรื่องราวข่าวเป็นจังใดอยู่กินจังใดชีวิตของเพิ่นเป็นจังใดเฮาก็ไปฮู้เรื่องราวข่าวนำกันเลยพี่น้องเนาะไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันพี่น้อง สบายดี
สบายดีแม่
เด้อสบายดี
สบายดี เลย
เออ
โดยเนาะเราก็ได้มาฮอดมาถึงทางเฮือนแม่เพิ่นเนาะ
โดย เพิ่นยังบ่ฮู้เรื่องราวข่าวพี่น้องเอ้ยยังบ่ฮู้ชื่ออีกเอาสิพ้อง
เฮา เจ้าเนาะเราก็จะมาถามเพิ่นนำ
แม่ แม่ล
ขออนุญาตถาม
กัน
า
โอ
แม่หยังนะ
้
แม่ลาว่า
แม่ลา
แม่ลาโอ้เฮาก็ขออยากสิอยากถามทางแม่เนาะว่าอายุจักปีเด้
50
50 ปีโอ
อ๋อ 50 ปีเต็มเลยเนาะ
้ อายุ 50 ปี
พอดีพี่น้องเนาะ
โดย
ทางอันเป้าหมายทาง FC เฮาก็ต้องการแบบว่า
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่แน่
แม่โดย
แม่เนาะ
เนาะเฮาก็เข้ามา พบมาพ้อแล้วพี่น้องเนาะ
โดย
ก็ทางหมู่บ้านเฮาก็ยังบ่ฮู้บ่ทราบดอกเนาะเฮาก็แต่ว่าบ่นั่นก่อนเนาะเฮาสิถามแค่ว่าชีวิตการเป็นอยู่ของแม่เพิ่นเนาะ
เจ้า โดย
ก็คือแม่
และทางครอบครัวเพิ่นนะว่ามีลูกมีเต้าจักคนเนาะ
ลา โดยทั้งแม่นี่ก็
ลูก ลูกหกคน
ทางสามียัง
มีลูก 6 คน เป็นแม่ห้างหรือว่าแม่ม่าย
แม่ไม้
แม่ม่ายผัวตายจากเนาะ
แม่ม่าย
โด
จักปีเลยแม่
10 ปีแล้ว
ผัว 10 ปีแล้วผัวตายจากนี่ อ๋อเดี๋ยวนี้นะอยู่กับลูก
อยู่กับลูก
ลูกอยู่กับลูกกับหลานเนาะ
โอ้ย
โดยอาชีพคือ้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โอ
เฮ็ดนา
อ๋อลูกพาเฮ็ดเนาะ
ลูกเคยลูก
อ๋อลูกเขยลูกเขยลูกสาว
โดย
ทั้งลูกนี่ก็สร้างครอบครัวไปแล้ว
โดย
โดย
อ๋อ
ยังชอง
มีสองคน
อีกสองคนโอ้
โอ
แม่ก็
้
ผู้ที่ชามมา
เป็นหมายมาหลายปีแล้ว
หลายปี10 ปีแล้ว
โอ้
โอ้เป็นหมายมา 10 ปีแล้ว
ก็ โดย
โดย
ก็ขออนุญาตว่าท่านเฮาก็ถามไปว่าอันตั้งแต่แม่เป็นหมายมานี่ก็ยังบ่มีแบบว่าผู้บ่าวใหญ่มันหยังมาโอ้ลมบ่มี
บ่
บ่มี
บ่มีเนาะโอ
บ่มี
อ๋อบ่มีผู้มาโอ้มาลม
้
ม
หรือีว่าแม่แบบว่า ยาอะไรบ่เกี่ยวกับความฮักความหยังนี่
ยาแล้วอยู่กับลูก
<laughs> ถ้าสมมุติว่ามีนี่แต่แม่ก็สิลมอยู่บ่นี่
บ่มีแล้วน้ำลานนี่แหละ
โอ้สมมุติว่า โอ้ย
ถ้า FC เฮาบาดแบบว่าเพิ่นอยาก โทรมาเล่นนำมาหยังนี่ก็ได้บ่
ได้คันมีโทรศัพท์
อ๋อหากบ่มี
เออ
นี่บ่มีโทรศัพท์
โทรศัพท์ อ๋อหากสิมีอยู่ที่อันเบอร์เนาะโทรศัพท์แบบเบอร์เนาะ
เบอร์โทรเบอร์หยัง
โอ้ย
อ๋อ
มีอยู่เบอร์
โอ
โอ้
โทร้ศัพท์ธรรมดานี่
อ๋อเดี๋ยวสิเอาเบอร์ของแม่ไปถ้าเทื่อ FC เฮาอยากโทรมาเล่นมาคุยนำเนาะ
โดย
บางทีก็อาจจะโยความฮักอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งก็มีเด้
<laughs> เนาะ
<laughs> เพราะว่าก็50ก็ยังบ่ได้เฒ่าเด้พี่น้อง
โดย
เฒ่าแล้วอยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่แหละ
เนาะ อ๋อแต่บางเทื่อเฮาก็แบบว่า FC เฮาอยากโทรมาโอ้มาลมมาเล่นมาคุยนำเนาะ ก็มีพี่น้องเนาะแบบว่าทาง
ได้
แต่ว่า FC เฮาก็ประมาณอายุช่ำแม่นี่ก็หลายเนาะ
แม่ แม่น
พอเฮาอยู่ฝั่งไทยก็มีหลายเนาะแบบนี้เนาะ
ชำนี่เลย
สมมุติ
แม่น
ที่ว่าอายุช่ำนี้
ว่าเพิ่น
ว่าชำนี่แล้วบ่มีนั่นแหละลูกเอ้ย
สมมุติว่าเพิ่นมาแบบว่าเพิ่นอยากมาเล่นมาเที่ยวมาหยังนำหั้นนะ
มาลิ้นนำนี่ได้บ่แม่
ได้ได้
โอ้ก็ทั้งแม่เพิ่นก็ยินดีต้อนรับเนาะ
แม่นก็เพราะทางเฮาก็มันเป็นรุ่นใหญ่แล้วเนาะเว้าหยังก็คือสิเว้าจริงนั่นแหละพี่น้องเนาะ
โดย เจ้า
คือสิบ่มีการต้มกันตั๋วกันดอกเนาะก็คือว่าถ้ามาก็ มาได้ ยินดีต้อนรับได้เนาะ
ได้ได้
เพราะว่าทางแม่เพิ่นนี่ก็บ่มีการเล่นเฟซเล่น LINE แล้วเนาะ
โดยมีแต่ใส่เบอร์
มีแต่เบอร์โทร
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 มันก็ง่าย
ธรรมดา
อย่างเดียว
ง่ายดีเนาะ
โดย
ง่ายดีเด้อพี่น้องเนาะ
แบบว่าโทรแล้วได้เว้าได้ปากนำเลยเนาะ
โดย
ถ้าสมมุติว่าทำคำแชตนี่บางเทื่อโอ้ยคือนานตอบแท้ว่าซั่นเนาะ
แม่นคือสิบ่นั่นเนาะเพราะว่าทาง
<laughs>
แม่ก็คือสิบ่เคยเล่นว่าซั่นนะ
โดย
เนาะ
เอ้ยบ่จักลูกเอ้ยบ่จักซ้ำ
โอ้
<laughs> เอ
<laughs> ขนาดลูก
อ
ว่าหับก็ยังบ่เป็นหับอยู่
โอ
อันโทรศัพท์แบบนี้หั่น
้
แม่ก็ได้ไปเฮ็ด
นะ
โดยโดย
ไร่เฮ็ดนานำลูกอยู่บ่หรือว่า
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดนา2
เอาหลาน
ปีแล้วซั่นว่า
โอ
นี่เด้เหยียบ้น้ำนี่เบิ่งแน่ลูกนี่นี่
โอ
นี่
้
เวียดนาม
คือว่าลงให้ลงน้ำบ่ได้เลยเนาะยันเปื่อย
นี่ลงเกี่ยวข้าวนำลูกช่องมือนี่นี่เจ็บอีกนี่ย่างก็บ่ได้
แต่ว่าแม่นี่อยู่แต่เรือนเอาหลาน เออ
นี่ออกเกี่ยวข้าวสองจมือนี่แหละ
โอ้แบบว่าอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ยาแล้วเนาะ
ยาแล้ว
ปะแล้วให้ลูกให้เต้าเฮ็ดแล้ว เพราะว่า
2 ปีนี่แหละ
เออ
แต่เขาพรรษาพุ่น
ยา โอ
โอ
เขาพรร้ษาปีกายปีแล้วนี่นะ
้ ไปเฮ็ดได้จังไปเหยียบมันนี่
เอาไปเหยียบออกนาแต่เช้าหั่นแหละ
โอ
เอาไปดำนา
อ๋อ โดย้
มือเขาพรรษาว่าเอาเข่าว่ะ
โอ
ไปเขาใช้บาตรว่ะ
้
กำลังเว่านะก็เหยียบกึนะก็มีผู้ดึงออกรถบ่ได้ข้างเขามัน
ได้ยิบบ่จะเข็มบ่ได้ยิบบ่
บ่ได้หยิบมีแต่เขาปาดมาได้เขาเจาะหมดนี่
มัน
โอ้
มันนี่งามนี่
อืม มันมีน้ำ
โดย
เจาะหมดอ่ะ
แบบมันคาอยู่หั่น
บ่มีน้ำ
โอ้บ่มีน้ำ
มันไข่ขึ้น
แบบมัน ไข่มันถือสิทธิ์
เฮาก็สิถามทางแม่เพิ่นว่าข้าวน้ำชามปลาเป็นไดกุ้มกินอยู่บ่กุ้มปีอยู่บ่
เออก็พอ ฮอด เอา
กุ้มอยู่บ่ปี
นี่นะเออคุมอยู่
โอ
ให้หน้าตะกร้ากันหลายอยู่ตัวเนาะ
้และ
ก็บ่ได้หลาย
ที่
จักได้ชอบ
น้ำท่วมนี่นะได้ปีนี้ได้70
ได้ โอ
โอ้ธรรมดาอยู่แต่ว่าครอบครัวกับครอบครัวใหญ่อยู่ร่วมกันกันเนาะ
้ โดย
ก็ธรรมดาเนาะก็ธรรมดาบ้านเมืองเฮา
ธรรมดานี่แหล้วก็บ่ฮอดร้อยดอกลูกเอ้ย
เออก็
ปัจจุบันอยู่ร่วมกันจักคนนี่
คุมอยู่คุมกิน
อยู่นำกันบ่
ทั้งลูกทั้งหลาน
น้ำเช้าหลาน
ทั้งลูกเขย
ฮอดบ่10คน
หลานสาม สาม สี่ ห้าหก
โอ้
เจ็ดแปดคน
โอ
โอ้
้
ถือว่าครอบครัวใหญ่
หลายเด้ ครอบครัวใหญ่เด้ใหญ่เด้
เนาะ
แปด
เนาะ
ถือว่าครอบครัวใหญ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันแล้วไว้
<laughs>
มีแต่น้อย
กินก็กินหลาย
กินหลายพอกิน
กินหลายเนาะครอบครัวใหญ่
มีแต่ผู้กินนั่นแหละ
กินกิน
ถ้าว่าได้น้อยๆนี่โอ้บ่พอกินได้ครับบ่แจ่วเอาเนาะ
เออ
กินหลายก็กินแซ่บเด้อ
บ่พอเออ
เจ้าหักหลาย
เนาะเฮากินหยังก็แซ่บ
กินหลายคนกินหยังก็แซ่บเนาะ
เด้อ
หลานชาม
อันลูกอัน
ลูกหลาย หากะ10 ปีนี่แหละ
โอ้
โอ้
มี
เจ้า
หลานผู้ชาย
ผู้โสดอยู่บ่ ลูกที่ว่าท่านได้สร้างครอบครัวนั่นจักคน
มีบ่จักคนก็สองคนบ่แม่
สอง
อ๋อสองคน
ผู้สาว
อ๋อผู้สาวเพิ่นอยู่
ผู้สาว
เออ
บ้านบ่
กรุงเทพ
อ๋อเพิ่นไปหาเงิน้
โอ หาเงินอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
บ่สอง
หมดสอง
หมดสองก็พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่ตัวเนาะ
โอ้
เออพอได้จ่ายน้ำลูกสองคนนั่นแหละ
อื
อ๋อ
ม
พอได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เพิ่นเฮ็ดงานหยังเนาะลูกเจ้าไปเฮ็ดพุ่นน่ะจักจะบ่
อุ้ยเฮ็ดงานร้านอาหาร
โอ้เพิ่นไปแต่โดนแล้วจักปีแล้ว
อ๋อ
โอ้ยหักก็ไปนี่แหละวัง นี่แหละวังแล้วดำนานี่ผู้น้องค่ะ
โอ
โดย้
ทำหน้าแล้วเพิ่นก็ไปน้ำเอื้อยเนาะ
ไปน้ำเอื้อยไปอยู่ท่าพุ่น
ก็ถือว่
โดย
อายุผู้หนึ่งอายุ18ผู้หนึ่งอายุ17
า ก็ถือ โดย ก็ถือว่าการเป็นอยู่ของแม่นี่ก็สมบูรณ์แบบอยู่เนาะ
เนี่ยได้ลูกทีเด้
โดย
ถือว่าบ่มีหยังขาดตกบกพร่องเนาะถือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนลูกเต้าก็เบิ่งแยงดี แต่ว่าทางแม่นี่ก็คือว่าขาดแต่ว่าอาจบ่มีพอ
เออเจ็บนี่แหละบ่มีพอ
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะ บ่มีพ่อก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็
เจ้า
อายุก็ป่านนี้แล้วเนาะก็ถ้าว่าจะมีผู้พูดคุยโอ้ลมก็ โทรมาลิ้นได้จังซั่นเนาะ
ได้
โดย
โอ้ลมนำกันได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ยินดีต้อนรับ
อืม
หรือว่าอยากมาท่องเที่ยวทางลาวว่าซั่นเนาะอยากมาหาแม่เพิ่นโดยก็แม่เพิ่นว่ายินดีต้อนรับว่าซั่นเนาะ
แม่เพิ่น
โดย
มาเป็นหมู่เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นหยังก็ได้พี่น้องเนาะเฮาแล้วแต่คนสองคนเว้ากันว่าซั่นเนาะ
เจ้า
แต่ว่าถ้าว่าอยากโอ้ลมคุยกับแม่เพิ่นก็ให้ติดต่อมาทางช่องเฮาเพราะว่าทางช่องเฮาก็มีเบอร์แม่เพิ่นอยู่แล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าสิโทรมาลิ้นแบบใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยินดีต้อนรับว่าซั่นเนาะเพราะว่าเฮาทางได้เข้ามามื้อนี้ก็เยี่ยมยามถามข่าวทางครอบครัวแม่เพิ่น ก็คือว่าสมบูรณ์แบบเลยพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีไร่มีนามีหัวมีสวนมีลูกมีหลานว่าซั่นเนาะเงินคำก็พอได้ใช้ใช้อยู่เนาะแม่เนาะ
โดย
อืม <laughs> จ่ายก็บ่หลายแล้ว
อ๋อก็พอ
เงินเดือนก็บ่หลายลูกก็ได้
โดยก็พอลูกแบบว่าสูงยืนเด็กน้อยเด็กน้อย
อืม เออ 3,000 2,000นี่แหล้วลูก
โดย
มันก็บ่ได้หลาย
โดย ก็ มีแบบ
พอได้ซื้อในครอบครัวนี่แหละ
โดย ทำว่ามีผู้อยากโอ้ลมพูดคุยกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทางครอบครัวแม่เพิ่นนี่ก็คือแม่หมายเนาะ
โดยแม่ไม้
แม่หมายใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นว่ามาได้10 ปีเนาะ
โดย
อายุ50 ปี
โดย
อายุเพิ่นก็เนาะ
50 ปี
ลูก ผัวก็
โอ้
อายุเพิ่น53เพิ่นก็หนีจากไปเลย
อื
โอ
ม้
เอาผัว
ก็แสดงความเสียใจนำเนาะ
คือว่าเพิ่น
โดยทีมงานเราแสดงความเสียใจนำแม่เพิ่นเนาะ
หากทั้งแม่เป็นหมายมาได้10 ปีแล้ว
โดย
โอ้ แต่ผู้ว่าทั้งบ้านนี่ก็บ่ได้มีบ่มาจีบมาหยังบ่มีติ
มาเว้าหยอกเว้าหยัง
<laughs> บ่ม
ว่าหยอกว่าหยังีบ่มีเนาะ
นี่เนาะ
หยอกกะคือว่าแหละแม่ก็บ่ชนหั้นแหล้ว
โอ้
คิดฮอดลูกบ่แม่นได้ดอก
อ๋อ โอ
โอ
้
ยัน้เพิ่นบ่แพงลูกหั้นแหล้วคันเอาไปก็ได้
แม่นอยู่เนาะ
อืม
แบบแม่ก็คิดว่าเวลาถ้าเอาไปยามใดเพิ่นบ่แพงลูก
อืม เออ
แบบว่าลูกเฮาก็หลาย
ของแม่
ลูกหั้นบ่หลายเออ
แล้วเนาะ ลูกหลายแล้วพี่น้องเนาะมีทั้งลูกสาวลูกเขย
อืม โดย
ทั้งหลานอีก
อืม
ก็คือเพิ่นเว้าแหละครอบครัวใหญ่เนาะมีฮอด8คนว่าซั่นมาอยู่นำกันแซวเนาะ
อืม
ก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะ
ก็ลูกแม่นี่ก็หกคนแหละ
อื
โอ้
ม
ลูกแม่หกคนน่ะผู้ชายจักคนมีบ่ผู้ชาย
ผู้เดียวนั่นแหละ
โอ
ลูก
ลูกหลาหั่นแหละ
้
ลูกหล่าผู้ชายเลย
อืม พอตายปะหั่นกำลังเฮียนคาน
โอ
โอ้ ก็ถึงเติบซะเนาะ
้ หากปัจจุบันนี้เพิ่นจักปีแล้ว
คือว่า
ประมาณ
ประมาณ 11พุ่นล่ะ
ประมาณ
โอ
แม่นๆป้ระมาณ 11 ปีนี่แหละ
อืม
เนาะ
ก็มันคนบ่ใหญ่นะ
โอ้ อืม
ลูกหลา
คือว่าเฮิงเติบแล้วพี่น้องเนาะ
โดย
อืม
ปัจจุบันนี้ลูกหล่าเจ้าก็ยังอยู่นำเจ้านี่บ่
อยู่เอออยู่นาเลี้ยงงัว
เฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเฮาได้โอ้ลมกับแม่เพิ่นฮู้เรื่องพอเข้าใจเนาะถ้าว่าสนใจอยากพูดคุยโอ้ลมกับแม่เพิ่นก็ให้ติดต่อมาทางเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่มีหยังหลายมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆพอให้แม่เพิ่นเป็นน้ำใจเนาะแม่เนาะ ขอบใจแม่ที่ให้ลูกสัมภาษณ์เนาะ สุดท้ายนี่บ่มีหยังหลายพี่น้องขอกล่าวคำว่าสำบายดีแม่ โดยสำบายดี